สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกันย์ประจำวันที่ สามถึงเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย การเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมนะคะ รับมือกับการเปลี่ยนแปลง เรื่องที่เป็นธรรมชาตินะคะ เกิดขึ้นได้ ภัยธรรมชาติ ภาวะแวดล้อมต่างๆ หรือความเป็นอนิจจังนะคะทำให้ชาวกันย์มีความเข้าใจโลกมากขึ้น การงานนะคะ มีโอกาสที่ดีเข้ามาหยิบยื่น บางรายเกี่ยวกับการเดินทางทำงานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ที่ดิน ที่พักอาศัย บ้าน คอนโด หรือแม้กระทั่งรถนะคะ ยานพาหนะ พวกนี้ก็จะเป็นรายได้ หรือเข้ามาเกี่ยวข้องกับการทำงานของคุณในช่วงนี้ บางรายมีดวงเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ มีรายได้เพิ่มขึ้นชัดเจน การเงินรายรับมากกว่ารายจ่าย ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีไม่เดือดร้อนนะคะ อาจจะมีโชคลาภฟุกๆ เงินก้อนเงินมรดกเป็นต้นนะคะ เข้ามาเซอร์ไพรส์ได้ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้เกี่ยวกับการออกกำลังกายดูแลตัวเอง ควบคุมเรื่องของอาหารการกินที่สดสะอาดนะคะ ลดละเลิกเหล้าบุหรี่หรือว่าอย่าดื่มอย่าสูบมากเกินไป คนโสดนะคะ มีเกณฑ์พบรักกระทันหัน เดินทางแล้วพบรักเป็นต้น บางรายเกี่ยวกับฐานไฟเก่านะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้ก็ถือว่าอาจจะมีข่าวเรื่องบ้านเรื่องที่พักอาศัย การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ ซื้อของเข้าบ้าน การซื้อยานพาหนะ ซื้อของชิ้นใหญ่ มีเรื่องสำคัญสำคัญต้องตัดสินใจร่วมกันในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ